วันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2567เวลา10นาฬิกา31นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชาอาณาจักรซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย6ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจา้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบกเสด็จไปยังฮอสกาสพาเรตแล้วส่งพระดำเนินไปยังอัธจันทร์โซนอีทอดพระเนตรการสวนสนามท r ร o ปิงเดอะคันเลอร์เดอะเมเจอร์เจเนอเรลส์รีวิว เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชะสมภพสมเด็จพระเจ้าเฉาส์ที่สในการนี้โปรดให้กำลังพลจากกองทัพบ,บกประกอบด้วยศูนย์การทหารมา้าหน่วยมา้าทรงประจำพระองค์กองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์และกรมการสัตว์ทหารบกร่วมชมการสวนสนามเพื่อนำม,มาเปรียบเทียบและประยุกต์ใช้ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทยซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยมีหัวข้อที่สำคัญเช่น การจัดกำลังขบวนสวนสนามโดยเฉพาะกองทหารม้าลำดับพิธีการตรวจแถวสวนสนามรูปแบบขบวนกองทหารม้าการเปลี่ยนฝีเท้าสวนสนามดุรยางบนหลังม้าและเสียงสัญญาณตลอดจนการเคลื่อนย้ายม้าและการส่งกำลังบำรุงการสวนสนาม Trooping the c o l o r มีขึ้นทั้งหมด3ครั้งทุกวันเสาร์ที่ 1, 2และ3ของเดือนมิถุนายนทุกปี โดยการสวนสนามครั้งที่1และ2จะเป็นลักษณะการซ้อมเพื่อเตรียมไปสู่การสวนสนามจริงครั้งที่3การสวนสนามในวันนี้เป็นการสวนสนามครั้งที่1เรียกว่า The Major General's Review คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ชั้นยศพลตรีจะเป็นประธานในพิธีซึ่งคือพลตรีเจมส์บาเดอร์ผู้บัญชาการเขตลอนดอนและผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์การสวนสนามครั้งที่2เรียกว่า The Colonel's Review ผู้ที่เป็นประธานจะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงดํารงตําแหน่งผู้บังคับการพิเศษของหน่วยทหารรักษาพระองค์ซึ่งจะสลับเปลี่ยนกันในแต่ละปีและการสวนสนามครั้งที่3 The King's Birthday Parade สมเด็จพระเจ้าชาว,ชาวส์ที่3จะเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธีโอกาสนี้พันเอกชิฟส์บรตันและร้อยเอกอเล็กซ์วิลเลียร์สมิธสังกัดกองพลทหารรักษาพระองค์เป็นผู้ถวายรายงานตามลำดับพิธีโดยมีขั้นตอนการปฏิบัติในการสวนสนาม เริ่มต้นจากการนำขบวนกองผสมทหารราบเข้ามาอย่างพื้นที่สวนสนามนำโดยวงดุริยางเดินเท้ามีจำนวนทั้งสิ้น6กองร้อยจาก5กองพันทหารราบรักษาพระองค์หรือฟุตการสรวมถึงขบวนทหารปืนใหญ่บนหลังม้าฮอสอาร์ติเลรีเข้าสู่ประเวณพิธีต่อจากนั้นขบวนประธานในพิธีนำโดยวงดุริยางบนหลังม้าตามด้วยกองร้อยทหารม้าคิงส์ไลฟ์กาสเป็นกองร้อยนำประธานในพิธี และตามด้วยกองร้อยทหารม้า Blues and Royals เป็นกองร้อยตามเมื่อถูกส่วนเข้าประจำที่ประธานในพิธีจะตรวจแถวทหารกองผสมโดยเริ่มจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับจากนั้นเป็นการสวนสนามของวงดุริยางเดินเท้าที่ย่านกลางลานสวนสนามเมื่อวงดุริยางเข้าประจำที่แล้วเป็นขั้นตอนการเชิญธงชัยเฉลิมพลโดยหมู่ธงและนำธงเข้าสู่แถวของกองผสม หลังจากนั้นเป็นการสวนสนามของทหารราบจำนวนสองฝีเท้าคือการเดินเปลี่ยนสูงหรือ slow march และการเดินสวนสนามปกติ quick time เมื่อจบการสวนสนามของทหารราบเป็นการสวนสนามของทหารปืนใหญ่บนหลังม้าและกองทหารม้าจำนวน2องฝีเท้าคือฝีเท้าเดินและฝีเท้าวิ่งเรียบเมื่อจบการสวนสนามเป็นขั้นตอนการออกจากบริเวณพิธีโดยเรียงจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับทั้งนี้ลานสวนสนาม h o r ก e สพ a r รด p a r a เดิมเป็นลานภายในพระราชวังไวท์ฮอลล์ถูกทำลายด้วยเหตุเพลิงไหม้เมื่อปีคิศกรัช .1698 ต่อมาปี1998ได้บุรณะพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์และเป็นลานจัดสวนสนามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์หรือที่เรียกว่า Trooping the Color r โดยตามธรรมเนียมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปีไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชสมภพในเดือนใดก็ตาม เนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวยโดยฮอสกาสพาเรตถูกรายล้อมด้วยอาคารสำคัญสคัญของสหราชอาณาจักรอาทิสำนักงานคณะรัฐมนตรีกำแพงสวนของบ้านเลขที่10หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรสวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์คโดยอาคารด้านทิศตะวันออกเป็นอาคารประตูโคง้งที่มีหอนาฬิกาอยู่ด้านบนซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่พระราชวังไวท์ฮอล์พระราชวังเซนต์เจมส์และพระราชวังบักกิงแฮม จึงมีทหารม้ารักษาพระองค์ประจำการที่ป้อมยามจนถึงปัจจุบันในขณะนี้ประเทศไทยได้เตรียมการจัดพิธีถวายสัตยปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ซึ่งกองทหารม้าจะจัดขบวนทหารม้ารักษาพระองค์จากกองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์มีกําลังพลจํานวน152นายและม้าจํานวน152มา้าแต่งเครื่องแบบเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์และเครื่องม้าเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ ที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่รายละเอียดไม่แตกต่างไปจากของที่สหราชอาณาจักรซึ่งกองพลทหารรักษาพระองค์พร้อมแนะนําและให้คําปรึกษาเกี่ยวกับการจัดกําลังรูปแบบขบวนสวนสนามและเทคนิคการฝึกโดยเฉพาะหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธีสําหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้คณะตามเสด็จศึกษาดูงานจะได้นําเรื่องการถวายงานด้านการสงมา้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์มาปรับใช้ รูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้าการเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนามม้าการพัฒนารูปแบบเครื่องแต่งกายการตรวจความพร้อมของแถวทหารม้ารวมถึงการเคลื่อนย้ายและการดูแลสวัสดิภาพม้าให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องนอกจากนี้จะได้นำรูปแบบการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถในการบังคับม้ามาพัฒนารูปแบบการสอนที่ทันสมัยรวมทั้งการสนับสนุนและงานด้านส่งกำลังบำรุงในเรื่องที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีรัตนราชกัญญาในการพัฒนากิจการของทหา,ารม้ารักษาพระองค์กองทัพบ,บกและประเทศชาติให้มีความทัดเทียมกับนานา,นาประเทศต่อไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน